หยังคืออยากให้ขึ้นมา อยากขึ้นมาร่วมนำกันนะครับ อันนี้ก็สิต่อไปก็สิกราบครูบาอาจารย์รับพรแล้วก็เฮาก็สิได้ทานข้าวแล้วก็ให้ครูบาอาจารย์เพิ่นได้พักผ่อนผู้ใดอยากจะร่วมทำบุญบูชาตะกรุดอีหยังก็ได้นะครับ ลูกก็ค่อยอันเว้าให้ได้ครูบาอาจารย์ได้พักผ่อนแน่ เพราะว่าครูบาอาจารย์เพิ่นก็เมื่อยนะครับ ลูกก็เว้าแน่ธรรมะสอกแทรกเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ก็กราบขอบพระคุณหลายๆนะครับ ขออนุโมทนาบุญนำเด้อครับผม สิ่งใดที่ปรารถนาก็ขอให้สำเร็จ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 เร็วๆเร็วเร็วๆนี่ให้ท่านตานี่ลูกค้าเทวดาภูมิเจ้าที่เทวดาอารักษ์ทั้งหลาย เบิ่งแหน่เขามาสร้างมาแปลงน้ำกลับขึ้นไปกับเขาให้ได้ร้อยล้านพันล้าน ผู้บ่พอได้ก็ให้เขาได้ ผู้บ่พอมีก็ให้เขามีเด้อสาธุ อันซ่องอหย่างก็เนาะพงพารวยครับ พงพารวยเพิ่นก็สิประจำอยู่นี่ ผู้ใดก็เข้าไปเบิ่งเพิ่นแหน่ยอดเพิ่นอันบ่ทันแล้วก็เตื้องกลับไปนี่อีหลาเปิดอันช่อง YouTube อันพงพารวยให้แม่แหน่แม่อยากฟังอันพระอาจารย์เพิ่นเทศน์หั้นนะอยากฟังอันอาจารย์ชยาเพิ่นเว้าหั้นนะกดติดตามให้เพิ่นแหน่ครับ กดติดตามกดกระดิ่งให้เพิ่นแหน่ครับ อันนี้ลูกก็ขอฝากช่องพงพารวยให้แหน่ครับ เพิ่นก็ประจำอยู่นี่แหละครับ มีหยังแต่ว่าเพิ่นอากาศสิส่งซ่าแหน่จักหน่อย เพราะว่าอยู่นี่มันบ่มีคลื่นบ่มีสัญญาณย่างมาไปตายอีตนบ่เขาเอาไปถิ่มไว้อยู่ผุนอยู่บ้านย่างขึ้นมาโบกรถ3คัน4คันเขาก็บ่มาส่ง เขาบ่เคยเห็นหน้าเขาบ่กล้ามาส่งย่างขึ้นมาแม่ขึ้นเอาแต่ตีนบ้านผู้ไปส่งคลิปนะย่างขึ้นมาเทิงจมเทิงอันให้ย่างขึ้นมา ลูกก็ยังว่า โอ้ นี่เขาทดสอบบารมีครับ ต่อไปก็สิยอดไลค์ก็สิพุ่งขึ้นลูกก็ฝากพงพารวยไว้แน่ให้กดติดตามพัฒนานำเด้อครับ สายบุญสายบารมีพารวยเนาะครับเพิ่นก็สิประจำอยู่นี่ต่อไปก็อันน้ำอันอยู่นี่เด้อครับไอ้อยู่อันนี้แบ่งอันยื่นมาทางน้ำกันครับลูกรบกวนแน่
เนี่ยอาจารย์ว่า
แหงแล้วมึงจากบ่อาจารย์ว่ากูก็เมื่อยเด้อเหรอเว้ยว่าวันนี้มีงวดว่าหันอาจารย์จำไว้คือเงินลีกคือมันดังเกินแต่ว่าอย่าไปนี่เด้ออาจารย์ต้องเอิ้นมาหาอาจารย์ก่อน
21 น่ะบ่อาจารย์
อาจารย์ต้องเอิ้นมาหาอาจารย์ก่อนนะบูปลาขึ้นมาขึ้นก้อนบุญขึ้นจากก้อนบุญหมอบมา
ก็ คิดว่าบ่แม่นดอกเพราะว่า อาจารย์ชัยยาเนี่ยเลี่ยงบ่ออกกล้องนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์บูมา อาจารย์ก็เลยว่าหลีกก่อนเด้อย่าไปนี่ไปหาปูเฮา
คือสิว่าให้ลูกอิงดอกมั้งว่าจังซี่
ปูพิบูลเฮาแล้วก็อย่าเข้ากดแฮเด้อหลีกไปหาใหญ่เด้ออีนางสิไปวันนี้พ้น
ลูกอิงเหมือนกันนะตอนนั้นคือสัญญา
แล้วก็ถอยหลังกลับมา เพราะว่าหัวหน้างานเขาเจ้ามันก็คือ กระทบหน้าที่การงานถอยแต่ว่าทุกมื้อถอยหลังคือเยี่ยมแล้ว ไม่มีปัญหา เพราะว่าหัวหน้างานเขตตั้งเขามาพวกอาจารย์เนาะย่านอาจารย์ย่านแบบในความดีบารมีเด้ ห่วยลาบเมาลาบว่ามีเรียดไป จนว่าอาจารย์ว่า มื้ออื่นเราก็มามื้ออื่นเราสิติดจุดเทียนใช้ได้หัวหน้าเพิ่นจุดเทียนใช้ได้ บ่ต้องห่วงแต่ว่า หัวหน้านี่คนบ่ฮู้จักซ้ำลูกน้องเด้ ลูกน้องไปทางไหนยูทูบเขาไทยบัดหัวหน้าเขตมาขอของบ่ไทยเราแต่ดิส่วนเราคือหยังไทยเอาเราในเรื่องบอกว่ายูทูบใช้หัวหน้าเขตเนี่ยอาจารย์บอกกับไทยในแม่นเนาะให้เกียรติเจ้าน้อยเขาอยู่ให้เรามานั่งอยู่ บ่ได้ยอดอยู่เราก็สิบอก ใช่บ่
คัน
ว่า
เฮ็ดอันนี้แล้วต่อไปก็ดีขึ้นนั้นบ่ค่ะอาจารย์
จะดีขึ้นได้ฮอดผัวอีก
หนูตอนนี้หนูบ่อยากจะเอาเลยค่ะหนูบอกจากใจ
บ่อยากจะเอากระสร้างเฮาคือจังเฮาบ่อยากจะตายก็ป่วยน่ะมันมาเองเข้าใจบ่ เมื่อถึงเวลามันมาเองมันห้ามไม่ได้คือบุพกรรมเก่าเรา
เหมือนจังซี่แหมค่ะอาจารย์ได้มาแต่ละคนแบบว่ามีแต่เฮาหา
ก็สร้าง
เฮาแบบนำตลอด
เอามันบ่ได้หมดกรรม เข้าใจว่าคำว่ากรรม กรรมเขาว่าจะว่ากรรมไม่เบคือใช้กรรมยังไม่หมดยังไงมันก็อยู่กับเฮาสินะกันใช้หมดแล้วมันยังบ่อยู่กับเฮาซั่นเนี่ยเป็นซั่นเนี่ย ฉะนั้นเขาจะว่าคำว่ากรรมบ่เบียเป็นซั่นล่ะบัดนี้เมื่อถึงกรรมดีและกรรมไม่ดีมีสองอย่างกรรมดีจะให้เรามีความสุขสบายร่มเย็นเป็นสุขมีความสุขมากนี่นะแต่ค้ากรรมไม่ดีมันยองก้อนตลอดเห็นบ่น้ำตาย่อยอยู่ใส่กับม้าเป็นบ่
ครับ
เราไปหาอยากเห็นเด้อยากเห็นผู้ที่ซอยเขาได้เป็นบ่
ครับ ครับ
แม่น
ผู้ขาทุกข์ยากปากหมองอะไรคือมันคาใจแหม
ครับ
มันคาใจกินข้าวก็กลืนบ่ลงมันแค้นมันคาใจเฮาคือเฮ็ดดีอยู่นี่
ครับ อืม
ป้าเป็นพ่อเป็นเมียจะได้สิมาสั่งเฮาเนี่ยอย่าไปโทษ มันมีเหตุเข้าใจว่าอาจารย์สะบัดหน่อยเลยจิ๊บจิ๊บ ดีใจโลดไปกินข้าวกินน้ำอยู่แล้วไป
กินแล้วครับ
กินอีกก็ได้ย่างล้อเลียนสบายใจเข้าใจว่าเหตุจังอาจารย์ว่าสบายไม่มีปัญหาจิ๊บจิ๊บ
ครับ
แก้ได้ช่วยได้ซ่อมได้อีกต่างหาก
ซ่อมได้พรุ่งนี้8 โมงเช้า
แม่นอยู่บ่
จ้า
บ่ซั่นกัน
อยากถามอาจารย์เนี่ยจ้ะ
ผมก็ลากันได้สั่นครับ
จังสั้นละเด้อ
ค่ะ
เดินทางปลอดภัยความสุขความเจริญ
ครับ พุ่นละมื้ออื่นพุ่นละครับ
มืออื่นรวยๆรวยๆ
จ้ะ ปีนี้กับผัวตั้งแต่ปีใหม่มามันอัตคัดเหลือเกินแล้วก็จะอยู่กับผัวคนนี้นานหรือ
เอา
มีหยังก็เพิ่นจำได้อยู่
เปล่า
ที่เพิ่นให้
โอ้ย
ให้มามื้ออื่น
มัน เรื่องผีมันหลาย
อยาก อยากอยากจะคู่จัดอีกอ่ะ
ว่า มันเอาผีออกจากตัวมันก่อน
อาจารย์ครับขันหากับเงิน300บ่ครับ
ซ้ำนั่น
อ๋อสอง
บ่ต้องเอาหลาย
คนละขัน
เอาขันเดียวนี่ล่ะบ่เอาเงินคนง่ายๆได้ออาจารย์สงวน
ขันเดียวกัน ครับ
ญาติติดหนี้เขา
ครับ
ใจบ่
มัน
คนทุกข์เราช่วยคนจนเราช่วยคนมีเราก็ช่วย
ตั้งแต่ปีใหม่มามันอัตคัด
อาจารย์หนูขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับครับ
ได้เอามากระเป๋ามากระเป๋ามา
ทีนี้เงินทองมันไม่เข้ามือออกมือ
กระเป๋ามากระเป๋ามาถิ่มเอา
ต้องเปิดบ้าง
หูดซิบซะแม่ เอามานั่นนะมามันบ่มีจักเทียพวกนี้มือบ่เอาดอกสิเฮ็ดให้ เอ้ยเงินไหลน้องท้องไหลมาเด้ออีพ่อแม่เอ้ย ผู้ใดล่ะของผู้ใดเนี่ย มาจากไหนอ่ะ
ทำให้
แล้วพี่เอพี่ชยาเราจะแก้ยังไง มีวิธีแก้ไหม
เดี๋ยว
เพราะว่ามันอัตคัดทีนี้ทะเลาะกันทุกวี่ทุกวันเลยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวพระอาจารย์เพิ่งจะให้ธรรมะ เดี๋ยวพระอาจารย์เพิ่งจะให้ธรรมะ เดี๋ยวพระอาจารย์จะให้ธรรมะใจเย็นๆแล้วพอเสร็จนี้แล้วก็จะให้พระอาจารย์พักนิดนึงเสร็จจากนั้น
ตัวเองมีคนลำบาก
แม่มีอย่างบอกมีอย่างถามพระอาจารย์บอกเพราะว่ายังไม่ได้เตรียมสถานที่ตรงนี้เดี๋ยวพอดีเราจะที่ให้
จ้ะ
เดี๋ยวให้ใจเย็นวันค่อยถาม
นั่นแหละถามก่อนจะอืม
เพราะว่ายังไม่ได้เตรียมสถานที่พวกนี้
ค่ะ
อย่าลืมนะอย่าลืมว่าลูกลากมาตั้งแต่วันที่13แล้วครับ
หยิบเงินไปก่อน
อาจารย์เอาใส่ในกระเป๋าไปก่อนเอง เก็บไว้ดีๆเด้อ
ครับ
เก็บไว้ดีๆ
แต่แบ่งนั่นเก็บไว้ดี
เก็บไว้ดีๆ
ครับลาแล้วครับอาจารย์
ไปเดินทางปลอดภัย
ครับ
อาจารย์ทำไม่บ้างเหรอคะ
นี่ยังล่ะ โอ้ยคนทางไหนเนี่ยมาจากไหนเนี่ย
มาจากตราดนั่นไง
คนจังหวัดตราดเนาะ
ความจริงบ้านเกิดเมืองนอนก็อยู่ที่ร้อยเอ็ดคนเกิดร้อยเอ็ดนี่แหละ
เกิดร้อยเอ็ด
เกิดเอ็ด
อำเภอหยังเนาะ
อำเภอเสลภูมิ
เสลภูมิ
ไทยเสียกับไทยพยามันไก่อยู่นี่เนาะ
ไก่อยู่
ว่า ไปอยู่ยังไก่สัก
ก็พอดีไปมีครอบครัวอยู่พุ่น
น้ำไม่กินน้ำเลือด
แล้วเขาเจ้าก็ไปหนีไปเมื่อไรแล้วอยู่ติดเดี๋ยวกลับมาอยู่อุดร
มี ถ้าบ่มีก็เปิดลงแน่อ้าย
ขอกลับไปฆ่าท่าน
ถ้าบ่มีก็เปิด
ก็จะ
ค่ะเดี๋ยวจะกลับมาอยู่อุดรก็หลานชายอยู่จากอยู่เมืองอุดร
จะจัดพื้นที่ที่ชยาจะไม่ได้อยู่เลย
อยู่ไอ้ สตงน่ะ ไอ้ตรวจเงินแผ่นดินภาค6อ่ะ
หูจักหูจัก
หลานชายทำงานอยู่ดีเขาก็ให้มาอยู่น้ำ
เพราะว่าเราเกลียดแล้วไม่มีคนอยู่ด้วย
ค่ะ
หน้ารถตูนเนาะ
เขาก็บอกว่า จนเขาไม่ถามละ เดี๋ยวเดือนตุลาเนี่ยก็จะกลับมาละ อยากมาช่วยอาจารย์
กลับมาก็ช่วงนี้เดิมพฤษภาก็กลับมาได้ไปทำอะไรอยู่นี่ไกล
อยากจะเคลียร์หนี้สินอะไรให้มันเรียบร้อย
ไปรักเป็นหนี้เขาเห็นอย่าง
เป็นหนี้ค่าหวยว่าแบบนี้
ประมาณ
นี่เฮาเองนี่แหละสร้างขึ้นมา
คนเล่นหวยก็จะทุกข์ใจย้อนหวย
ไม่ใช่จะแค่ไขไง
เอาไป
ค่ะ
ถามเลย อาจารย์ครับ
อาจารย์ขอถามเลยจ้ะ
ชื่นใจกัน
เอหนูไม่รู้เป็นอะไรพี่เอตั้งแต่ขึ้นพศ64มาทะเลาะกับผัวทุกวันแล้วก็ไม่รู้ว่า จะอยู่ด้วยกันนานหรือเปล่าอยากให้หลวงพ่อเบิ่งเลยจ้ะ ต้องเฮ็ดแบบใด สิอยู่นำกันโดนหรือบ่โดนหรือสิต้องแยกให้หนูแยกไปก่อนหรือจังได
อาจารย์คะ มันเป็นข้างหลังข้างหน้าก็บ่เป็นหยัง
ผัวทางนอกก็ทะเลาะกันทางพี่ก็ทะเลาะกัน มัน
จักไปเอาอหย่าง การที่ดีว่าถือเลยมันก็ดีภาพเดียว เสน่ห์ยาแฝดมนต์ดำธรรมปีธรรมพันธ์เลยเข้าใจบ่ อันนี้มันดีไม่ดีแท้มันไม่ใช่พุทธคุณ แล้วทีนี้มันดีแค่ชั่วคราวหลังจากนั้นมันก็ทำลาย เป็นบาปเป็นกรรมไป